มาสเตอร์แชมป์แม่งโคตรอึดเลย
เออจริง กูแม่งวิ่งตามไม่ทันเลยว่ะ ดีนะพวกผู้หญิงแม่งกลับไปก่อนอะ ถ้าไว้ไม่เห็นกูสภาพเนี้ย ล้อกูตายเลย
ทำไมวะ ทำไมมึงต้องห่วงหล่อแค่ไว้ด้วยวะ
กูต้องคีปลุกหน่อยดิวะ กูชอบเขาไง
อ๋อ แล้วมึงบอกชอบเขาไปยัง
จริงๆกูเคยบอกไปครั้งหนึ่งว่า กูชอบผู้หญิงแบบเขาอะ แม่งคือการบอกชอบยังวะ
มึงทำแบบเขาต้องไปคิดเองอะ เหมือนเวลาดูหนังแล้วก็ต้อง ตามคิดตามเรื่องอะ
เฮ้ยแต่กูชอบหนังแบบนั้นนะ แม่งดูฉลาดดิ
แต่คนเรามันตีความไม่เหมือนกันด้วย ถ้าเขาตีความผิด มึงก็ game over
เออว่ะ
แล้วมึงชอบอะไรในตัวไว้
ว่ากูชอบที่เขา มีความเป็นตัวของตัวเองว่ะ แล้วนิสัยก็ดูเท่ดีด้วย
อ๋อ นี่มึงชอบพวกสาวประเภทหัวรุนแรงเหรอ
โหรุนแรงเชี่ยอะไร นิสัยเท่
อ๋อเท่เท่เท่
มึงอะไม่ต้องมาแซวกูเลย ว่าแต่มึงอะ กับมาเกีย ยังไง ยังไง
ก็ไม่ยังไง แค่เมื่อคืนจับมือกัน
เฮ้ย มึงนี่ร้ายเหมือนกันนะทิเบต แล้วมึงเคยบอกชอบเขายัง
ยังวะ มากิเขาดูไม่ค่อยสนใจเรื่องอะไรพวกนี้หรอก
แต่ไว้กับมากิเคยจับมือเป็นหนึ่งแล้วนะครับ
โอ้โห นี่ต้องฝากตัวเป็นศิษย์เลยครับอาจารย์
เป็นหนึ่งคิดว่าผู้หญิงคนไหนสวยสุดอะ
ทุกคนสวยเหมือนกันหมดครับ แต่ถ้าใครที่ชอบครัวซอง ก็จะสวยที่สุดสำหรับเป็นหนึ่งครับ
และคิดว่าผู้ชายคนไหนหล่อสุด
ทุกคนหล่อเหมือนกันหมดครับ แต่ถ้าใครที่ชอบครัวซอง ก็จะหล่อที่สุดสำหรับเป็นหนึ่งเหมือนกันครับ
เราชอบกินโคซองมากเลยว่ะ
งั้นนายก็หล่อที่สุดใน Home School เลยครับ
นี่ไง เป็นไงทิเบต
อ่ะ พอคนหล่อไปเถอะไปเป็นหนึ่ง
ไปกินครัวซองเหรอครับ
ไปวิ่ง
ไปด้วย
ใครให้มาเหรอจริงใจ
ฮิวโก้ให้มา
แสดงว่าเธอสองคนเป็นแฟนกันแล้วใช่ปะ
ไม่ได้เป็นแฟนกัน
เอ้า
แล้วเรียกว่าอะไรอ่ะ
นั่นสิเราว่าจริงใจกับฮิวโก้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะ
ก็ยังไม่มีสถานะไง เอาจริงเรายังไม่เคยคุยกันเลยด้วยซ้ำว่าจะเป็นแฟนกันหรือเปล่า
แล้วจริงใจชอบฮิวโก้ปะ
กูว่ากูชอบนะ
เอ้าแล้วมึงจะรออะไรวะมึงก็คบเลยดิ
เดี๋ยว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 จริงใจ กูขอถามมึงอีกรอบนึง มึงแน่ใจนะว่ามึงจะคบฮิวโก้อะ
ทำไมวะ
ก็ผู้ชายมันชอบดีแค่แรกๆไง หลังๆพอมันเบื่อมึงมันก็จะเหี้ยใส่มึง
แหมมันก็ไม่ใช่ทุกคนป่าวมึง
ก็แล้วแต่ กูแค่เตือน
ไม่เป็นไรจ้ะพอดีว่ากูชอบแบดบอย
เออมึงไม่ต้องห่วงมันหรอกเพราะไอ้ฮิวโก้เนี่ยแม่งเหี้ยเสมอต้นเสมอปลายอยู่ละ
เหี้ยมากด้วย
แล้วนี่ พวกมึงชอบใครกันบ้างหรอ
จริงๆเราเคยชอบนายนะ แต่ว่านายไม่ชอบเราอะดิ
เอ้า
เราว่านายน่าจะมีคนที่ชอบอยู่แล้วนะ
ใครวะ
ไม่ใช่กูแน่นอน
ไว้เหรอ นายอ่ะมันเคยบอกว่าชอบคนแบบกู แต่ไม่ได้แปลว่าชอบกูสักหน่อย
แหม มันก็เหมือนกันปะวะมึง แล้วมึงอ่ะชอบมันปะ หรือว่าชอบคนอื่น